สวัสดีค่ะทุกคนคะ พบกับป้าจุ๊บตอนเที่ยงนะคะทุกคนคะ อันนี้มาส่องให้เบิ่งว่าบ้านหลังใหม่เขาเจ้าทาสีเขียว สดสีเขียวแจ่มไหมจ้า ก็อยากให้หลายๆคนเห็นเนาะ แล้วก็เห็นกำแพงนั่นบ่จ้า มันสิมีต้นไม้เนาะ มีหญ้ามีหยังขึ้นน่ะ มื้อนี้ถืกคุณหมอเพิ่นให้เฮ็ดงานตรงนั้นล่ะจ้า แต่ว่าป้าจุ๊บบ่ทันได้ว่างสิไปเฮ็ดอยู่จ้า เพราะว่ารีดผ้าบ่ทันแล้วอยู่ทุกคน อึยึอยู่จ้า อึยึนี่หมายถึงว่างานยังกองเต็มอยู่เลยค่ะ ทั้งงานบ้าน แต่ว่าเอาคุณยายขึ้นเตียงทานข้าวอยู่ค่ะ แต่ว่างานอย่างอื่นยังไม่ได้ทำเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีฝนตกมาให้แล้วค่ะทุกคน ดีใจน่าดูเลย แล้วก็เช้าๆมีฝนมาหน่อยๆ แต่ว่าไม่แรง มาแบบเอื่อยๆน่ะ มาถึงตอนเนี้ยร้อนเลยค่ะ ร้อน ตอนเที่ยงนี่แดดจ้า ร้อนเปรี้ยงแล้วค่ะ แดดจ้าแจ่มเลยค่ะทุกคน ดูดิ แดดร้อนจ้าเปรี้ยงแล้วค่ะ เงียบสงบเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังมีลมเอื่อยๆให้เราได้แบบพัดมาโดนตัวแล้วมันก็ยังชื่นใจนะคะทุกคน ยังเย็นบ้าง มันไม่ร้อนอบอ้าวซะทีเดียว เพราะว่ามันก็ยังไม่บ่ายเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงค่ะ เที่ยง 5 นาทีแหละจ้ะ เพราะว่าป้าจุ๊บเพิ่งเอายายขึ้นเตียงทานข้าวทางสายยางเนาะ เราก็ไม่ต้องนั่งเฝ้ายาย เราก็ไปทำงานอย่างอื่นได้ ถุงใส่เหมือนเราได้น้ำเกลือนะคะทุกคน ใส่ในถุงแบบนั้นน่ะ เมื่อก่อนเนี่ย ตามโรงพยาบาลหรือว่าศูนย์การทำงานเนี่ย เขาจะใช้ซิลิงนะคะทุกคน ให้อาหารคนไข้น่ะ ถ้าคนไข้ไม่สำลักก็ดีไป แต่ถ้าคนไข้สำลัก มีอาการสำลักนะ ให้ทางซิลิงน่ะ มันเร็ว มันไหลลงเร็วนะ โอกาสที่คนไข้จะเกิดอาการสำลักหรือว่าไออะไรเนี่ย มันมีสูงค่ะ คุณหมอท่านก็เลยใช้ถุงน้ำเกลือนะคะ ให้เราเอาอาหารเหลวใส่ถุงน้ำเกลือ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนปล่อยอาหารลงแบบเราให้น้ำเกลือนะคะ ลักษณะเดียวกันนะคะ แล้วก็คอยมองเอาเนาะว่าอาหารลงไม่ลง แล้วก็คอยขยับเขยื้อนถุงอาหารน่ะ คอยมองนะคะทุกคน คอยมองอยู่ตลอด เพื่อให้อาหารมันลงสม่ำเสมอเนาะ ใช้เวลาในการให้อาหารคุณยายก็ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้ ไปหาทานข้าว ไปซักผ้า กินข้าว หรือว่าไปรีดผ้า ไปอะไรก็ได้หมดนะ ช่วงเวลานั้นน่ะเนาะ หลังจากนั้นมาเราก็จะไปทำงานประจำนั่นแหละ ดูแลอย่างอื่นในส่วนอื่นเนาะ เพราะว่าเราป้าจุ๊บอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วเนาะ 7 ปี 7 ปีกว่า ปีหน้าก็เข้าปีที่ 8 เนี่ย เขาก็ไว้ใจเราเนาะ ไว้ใจป้าจุ๊บให้ทำงานทุกอย่าง คือปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวก็ได้อย่างเงี้ย กับยายนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าความปลอดภัยนะโอเคอยู่ค่ะ ที่นี่มันเป็นบ้านหมู่บ้านจัดสรรที่แบบมีแต่ข้าราชการระดับสูงหน่อยเนาะ ระดับ สูงของสผอ.เมืองอย่างเงี้ยอยู่กันหลายคนแล้วก็บ้านของผู้ว่าแล้วก็เสก็อยู่ในนี้แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้มาอยู่แต่เขาก็ให้ลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอะมาดูแลเนาะเราก็สบายใจค่ะกับการที่เรา อยู่ตรงเนี้ย มีอะไรก็วิ่งหากันได้อยู่ค่ะ โทรหากันได้อยู่เพราะว่ามันมีเบอร์โทรแล้วก็แต่ละบ้านเนี่ยแต่ละมุมก็มีกล้องวงจร มองเห็นกันอยู่ใครเข้าใครออกอย่างเงี้ย ก็สบายอยู่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะพุทธแคงเริ่มออกเริ่มมีดอกนะเริ่มมีช่ออีกแล้วนะคะทุกคน ปีนี้ดกค่ะ ดกมากเลยพุทธแคง มีเนี่ยเห็นไหมคะเริ่มมีอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวพี่จุ๊บจะมาเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้มีใครโชคดีบ้าง เม้มมาบอกบ้างเด้อขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะคอย support ป้าจุ๊บอยู่ตลอด ก็ ยังไงก็ยังไม่ลืมค่ะป้าจุ๊บมีเวลาป้าจุ๊บก็จะเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนๆทั้งเก่าและใหม่อยู่ตลอดค่ะไปทำความรู้จักกันเนาะเพราะว่าเราเดินสายนี้มาด้วยกันถึงแม้ว่าพี่จุ๊บจะไปช้ากว่าคนอื่นเพราะว่าพี่จุ๊บทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาไปข้างนอกพบปะเจอใครแต่ว่าอันไม่ไกลเกินเอื้อมหรอกป้าจุ๊บรอได้ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ไม่ต้องห่วงพี่จุ๊บนะคะไม่ต้องห่วงป้าจุ๊บนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ นี่ดูรอบๆบ้านค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ